สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็ เอ่อวันนี้อยู่ๆก็ กล่องมาเต็มเลย <laughs> งงงนิดนึงอ่าคือของที่เคย pre ไว้ นานแล้วด้วยอะไรด้วยเนาะก็ ไม่รู้จะตั้งอะไรว่ายังไงดีเรียกว่าอะไรเดีย คลิปแกะกล่องมัวๆซั่วๆแล้วกัน คืออยู่ๆก็มีกล่องที่ pre กับ มีกล่องที่ panic buy คือคิดว่าเฮ้ย เราไม่ได้ซื้อสรุปอ้าวเราซื้อแล้วนี่หว่าอะไรอย่างงี้ <laughs> เออนะแล้วก็จากที่ pre บน Shopee ก็ ในที่สุดก็มาถึงแล้วงั้น ก็ลุยเลยแล้วกันอยู่ๆเข้ามาเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้ากล่อง ก็ ไม่รู้ว่า <coughs> อะไรซ้ำบ้างไม่ซ้ำบ้างก็มาลุยกันเลยแล้วกันเนาะ แต่ คือ คือเนี่ยนานแล้ว pre ไว้นานมากแต่เหมือนกับรอร้านที่ pre เนี่ยรอ รอจากเอ่อ รอ Gannibal มั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะดังนั้นดังนั้นต้องมี Gannibal แน่นอนในนี้ และมันก็ควรจะมีสองกล่องอ่ะอันนี้กล่องแรก เออ อันนี้คิดว่าต้องเป็น Gannibal แน่นอน เนาะ อ๋อนี่นี่คือเจ้าคนคนคนขายเนี่ยอ่ะเนี่ย Gannibal แน่นอนคนขาย น่าจะแกะแล้วก็ แกะตัวแล้วก็ใส่นี่เพิ่มนะเพื่อนๆ อ่าหรือไงดีหรือ ถ้าให้เดาประมาณสองอันนี้คือ Gannibal งั้นเดี๋ยวเราทำเดี๋ยวเราทำเป็นแกะกล่อง Gannibal เลยแล้วกันแต่เนี่ยเห็นอยู่เห็นอยู่ว่าเป็น Gannibal เนี่ย ดังนั้นก็เนี่ยนะยังไม่แกะถ้างั้น ถ้างั้น ยังไงดีผมว่าสองของเนี่ยเหมือนกันเอาแกะกล่อง Gannibal อันหนึ่งแล้วกันไหนๆก็แกะถึงตรงนี้แล้ว แล้วเดี๋ยวเราเดี๋ยวไอ้กล่องนี้ทำเป็นแกะกล่อง Gannibal อีกคลิปหนึ่งดีกว่าได้ อีกกระดาษไอ้ถุงพลาสติกแบบเดิมอะไรเงี้ย เมื่อวานอุตส่าห์ดีใจว่าสยามทำ ถุงแก้วแปลว่าแปลว่าอะไรแปลว่า อันนั้นอาจจะคนโรงงานหรือเปล่าแล้วโรงงานเดิม ไม่ใช่โรงงานเดิมหรือเปล่าเพราะไม่งั้นก็ มันก็ต้องมาแปลว่าเขาไม่ได้เลิกใช้กระดาษตัวนี้นี่นะ ใช่ไหม เนาะ เอออ่ะก็นั่นแหละครับงั้นเราแกะ แกะ Gannibal อันนึงก่อน ดังนั้นถ้าอันไหนที่ผมมั่นใจว่านี่คือ Gannibal อีกอันนึงแน่ๆเดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยไปทำคลิป Gannibal ต่างหาก เนาะหลังๆช่วงนี้ทำไม มีแต่ มังงะ เนื้อหามังงะเพราะว่า เนื้อหา บี บี กับเนื้อหาดอทนี่ หายไปเลยเพื่อนๆมัน มันไม่มีอะไรใหม่เลยอ่ะ ที่ผมต้องซื้อ ที แปด ไปก็ ก็มันก็ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นให้แบบโอ๊ยต้องเก็บแล้วว่าอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีแล้วอ่ะผมก็นึกไม่ออกนะเพื่อนว่า อะไรดี คือไม่รู้ซื้ออะไร ให้ตื่นเต้น อันนี้ก็ Gannibal มีการ์ดแดงเล็กนะ มีการ์ดแดงอันนึง มีโปสการ์ดอันนึง มีหนังสือเล่มสิบ ปกพิเศษเหรอ ทำไมไม่มี เล่มเล่มสิบสาม เล่มสิบสาม ไม่มีไม่มีปกตรง เดี๋ยวต้องไปดู เดี๋ยวต้องไปดูไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปแกะ แกะอีกอันหนึ่งก่อน อันนี้ก็เอาดูคร่าวๆก่อนว่า ถ้าไม่มีตำหนิก็ไม่ยุ่งมันอันนี้ เนื่องจากว่าเราจะไม่แกะอันนี้ เพราะเดี๋ยวเราไปแกะอีกกล่องหนึ่ง เราแค่ตรวจว่าไม่มีตำหนิก็น่าจะโอเคก็แปะไว้ตรงนี้ก่อนเพื่อนๆอ่ะสรุปอันที่เข้าอันแรกคือแกนเนบอลเนาะ อันที่สอง อะไรวะเนี่ย หรือเราไม่แกะดีอะ เออ เพราะเพื่อนๆก็มีแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราดูแล้วกันว่าอะไรเข้า เอาเอาแค่ว่าดูอะไรเข้าดีไหม เนี่ยอ่ะ เนี่ย Paradise Kiss ซึ่งซึ่งผมก็ได้มาแล้ว แล้วก็ แปลว่าตอนนั้นน่ะ ที่ซื้ออ่ะคือคือแพนิคว่าลืมซื้อแล้วเราก็สั่งเข้ามา ผมก็ทำคลิปไปแล้ว เนาะเพื่อนๆงั้น ไม่แกะดีกว่า ไม่รู้จะแกะทำไม เนาะ ก็ดูว่าดูว่าอะไรเข้ามาก็พอ ถ้าอย่างนั้น เอออ้าวคลิปคลิปกากอีกแล้ว <laughs> คลิปหัวแตกอีกแล้ว ไม่ได้แกะ อ่ะ สรุปอันนี้ก็ไม่แกะ ใช่ไหมไอเนี่ย Paradise Kiss ก็ไม่แกะดีกว่า ซื้อซ้ำก็เก็บมันอย่างนี้แหละสวยๆ อันนี้ก็แกนิบอลแน่นอน เดี๋ยวเราก็จะเป็นคลิปถัดไป อ่ะ งั้นงั้นก็มาตื่นเต้นกับสองอันนี้แทนแล้วกัน สองเนี่ย ไม่มีแน่ๆ ผมว่าไม่มีแน่ๆ อ่ะเดี๋ยว สองเนี่ยยังไงต้องแกะแน่ๆ เพราะมันไม่ซ้ำ โอเคไหม อืม วาย หัวผมบังเพื่อนๆอีกแล้วใช่ไหม แต่แพ็คมาดีอยู่นะครับ ของเนจาวูนี่แพ็คมาดีอยู่ อันนี้ก็ pre ไปที่ pre ไปบน Shopee นะเพื่อนๆนะ เพราะว่า มันได้ส่วนลดเยอะมากอ่ะ ก็ พันยี่ห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือพันหนึ่งอ่ะกะดีๆก็ได้ พันหนึ่งเต็มๆก็ไม่รู้จะ ไม่รู้จะซื้อ เต็มทำไม แต่ตอนนี้คือ ตอนนี้ก็คือว่ามันมันมีน้องแอบ แอร์ก็เล่าให้ฟังอยู่นะเพื่อนๆมันมีมันมันมีประเด็นที่ว่าอ่ะสมมุติคนที่ pre-order จาก Shopee ไปอะไรพวกนี้ได้ส่วนลดเยอะๆไปก็ดีก็จริงแต่มันจะมีปัญหาตอนว่าอย่างที่เพื่อนๆทราบกันคือหลายๆ หลายๆกล่องหลายๆสินค้าตอนนี้เนี่ย มันมีปัญหาเรื่อง Delay ถูกไหมครับ มันมีปัญหาเรื่อง delay ว่า เอ้ย ของทำช้า ของทำช้ากว่าที่ที่ตั้งใจไว้นะดังนั้นพอพอพอช้านี่ไง ไอของคนที่เขาทำบน Shopee เนี่ย มันเอาคืนไม่ได้เพื่อนๆคือคือมันมีมันมีวันที่ถูกไหมมันมีวันที่ว่าจะต้องส่งภายในเท่านี้เท่านี้อะไรเงี้ยนึกออกไหมฮะ ยกเว้นว่าระบุว่าเป็น pre ถึงกำหนดได้นานหน่อยอะไรเงี้ย แต่พอพอถ้าเกิดคุณสายเยอะๆเยอะๆขึ้นไปเนี่ยอ้าวซวยแล้ว ปัญหาคือระบบ Shopee รวนนะครับระบบ Shopee รวน ว่าอ่ะคุณส่งช้าบ้าง ไม่ส่งช้าบ้าง ร้านที่ทำ pre ตรงนี้ก็จะมึนจะมึนแล้วนะอ่ะอันนี้อันนี้เป็นอะไร อันนี้ไม่มีแน่นอน อันนี้ยังไม่เคยทำแน่นอน Box Set Lucky Man หนึ่งถึงหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด Lucky Man แปดเล่มจบเหรอ เดี๋ยวดูเราเราก็ตรวจตรวจมุมกันเพื่อนๆก็โอเคสวยนะครับ Box Set Lucky Man Lucky Man เนี่ย ไม่ได้พิมพ์ใหม่อะไรมานานมาก แล้วก็ Lucky Man เดิม ลิขสิทธิ์เดิมเนี่ยก็กลายเป็นของที่ rare แล้วก็หายากนั้นแล้วสยามก็รอมา ไม่ใช่สยามสิเนชั่นก็รอมาจนถึง box เนี่ย หลังจากที่มีมี Pirate ออกมาใช่ไหมฮะ กล่อง Lucky Man แบบนานมากแหละ นานนาน เพราะเนื่องจากว่าตัวลิขสิทธิ์มันก็ปล่อยออกไปนานจริงๆอ่ะนะก็มีก็มีค่าย Pirate ทำออกมาแล้วนะผมก็ซื้อไว้ไม่รู้เคยรีวิวหรือเปล่า แบบหนักอึ้งๆอ่ะเพื่อนเพื่อนๆค่ายนี้ที่ทำออกมานี่คือคุณภาพดีงามจริงๆ ก็ต้องยอมรับนะครับผมก็ซื้อไว้เนาะแต่แต่นี่ก็อ่ะลิขสิทธิ์ออกแล้วนะครับ ก็คือ Lucky Man หนึ่งเนี่ยเนี่ยเขียนอยู่ volume หนึ่งถึงแปดเอ๊ะมันหนึ่งถึงแปดจบไหมวะเพื่อนๆ Lucky Man มันจบไหมหนึ่งถึงแปดมันเขียน volume หนึ่งถึงแปดอะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าหนึ่งถึงแปดจบบ้าวะเออไม่รู้เลย อีกอันหนึ่งคือ กล่องโจโจ้ซึ่งอ๋อกล่องโจโจ้เนี่ยผมซื้อ ผมไม่ได้ซื้อหนังสือ ผมไม่ได้ซื้อหนังสือนะเพื่อนเดี๋ยวนะแกะให้เพราะไม่รู้ไม่รู้ทำไมก็เอาจริงก็อาจจะไม่ได้ตามด้วยแหละ อาจจะไม่ได้ตามเรื่องโจโจ้เท่าไหร่ด้วยแหละยิ่งตอนใหม่ๆนี่คือหลุดหลุดวงจร อ่ะ อันถัดไป เออเนชั่นนี่เขาก็ส่งของดีจริงนะ แล้วก็ คือคือในแง่ packaging อ่ะ ถ้าคุณถามผมอ่ะ ผมให้ packaging เขาดีกว่าสยามเยอะมาก เพราะอะไร เพราะว่าเขามาเขาเขามี seal มาให้เลยนะครับ เนี่ย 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 สวยเลย ไม่ต้องไปแกะร้อยสวยเก็บอย่างนี้ก็คือจบเลยเพื่อนๆนึกออกไหมอ่ะ เพื่อนๆเทียบดูแล้วกันอ่ะ คือ คืออย่างนี้ คืออย่างนี้มาเนี่ย อ๋อ อันนี้ อันนี้กล่องโจโจ้ มี มีโปสการ์ดข้างหน้านะเพื่อนๆนะ แล้วมีโปสการ์ดพลาสติกใสอ่ะ เออ ก็สวยดีนะ ใช่หรือเปล่า หรือไม่ใช่นะเนี่ย เป็นกระเป๋านะเพื่อนๆ มันเหมือนกับมาเป็นกระ เป็น เป็นซองกระเป๋าอ่ะ อ่ะ เพื่อนๆดู packaging อย่างนี้ packaging อย่างนี้ แล้วเพื่อนๆดู packaging อย่างนี้ดิ เนี่ย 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 อ่ะ ก็ ก็ ก็เนี่ย อ่ะ ก็เทียบดูอ่ะ เพื่อนๆเทียบดู คือโอเค ถ้าเกิดคุณจะอ่าน ก็ ถ้าคุณจะอ่านก็ไม่ต่างถูกไหมครับ อ่ะ ถ้าไม่ ถ้าจะอ่านก็ไม่ต่าง แต่อย่างบางค่าย บางคนอ่ะไม่อ่าน เออ ซึ่งมันก็คงจะน้อยนะ ผมไม่รู้สิ ไม่รู้ว่าไหนดีกว่าไม่กัน แต่ถ้าเกิดมันมา ผมแค่บอกว่าถ้าเกิดมันมาเป็นซองแบบถุงแกง ถุงแกงมาเงี้ย ใสๆ สวยๆ มันสามารถเก็บคืนไปได้เลย เนาะ อย่างเงี้ย อ่ะ ถ้า ถ้าสมมติทุกคนต้องแกะก็เริ่มที่ศูนย์อะ สำหรับถ้า ถ้าเป็นอย่างนี้ แต่ แต่หลายๆคนซื้อก็ สมัยนี้ก็สะสมซะเยอะนะ เพราะว่า อ่ะ บางเรื่องเนี่ย ฐานลูกค้าก็ ก็เด็ก เด็กหนวดอะ เพื่อนๆ ถึงออกไหม อืม ก็ ก็เอาเป็นแกะมั่วๆซั่วๆจบแค่นี้ละกัน ง่ายๆนะ ผมมากี่บล็อกเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า บล็อก วันเดียวกันเลย มึนเลย โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ